แล้วมาแล้วนี่ครับโอ้ตัวใหญ่มาก กุ้ง กุ้งทะเลนะฮะ ร้อนๆเลยครับ ชิมนะครับชิมชิมชิม ชิมดาวนะฮะกุ้ง
เอาต้มยำไป
โอ้
นี่ต้มยำโต๊ะสิบแปด
ต้องใช้มือนะฮะ
สิบแปดใช่ไหมเจ๊
ต้มยำ เปลือกมันเปลือกใหญ่นะฮะ เปลือกใหญ่มาก แต่มันร้อนนะ มันยังร้อนอยู่เลยดูควันออก ร้อนมันร้อน ดูมัน มันกุ้งมันกุ้ง นี่อะไรแบบนี้โอ้โห สุกนะ ชิมครับ ชิมครับชิมชิม ชิม อืม มัน เนื้อสดมาก สดจากทะเล
ใครบอกมึงยังไม่ได้เอาไปอ่ะ
เนื้อคนละอย่างเลยกับกับกุ้งเลี้ยงอ่ะ กุ้งอย่าง
มาเลี้ยงคนเลยแบบ
อันนี้ผมยังไม่ได้กินเลยใช่ป่ะ แป๊บนึงครับ ยังไม่ได้ตักอะไรเลย อันนี้กุ้ง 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 แล้วเนี่ย มาพี่อันนี้มันกุ้ง
ไอ้วัน รีบรอ
โอ้โหเฮ้ย คนมากินเยอะร้าน เนื้อมันกรุบกรุบ อร่อย น้ำจิ้มแล้วกันจิ้มซีฟู้ดอร่อย
แขกด้วยเลยนะแต่เก่าเนี่ยติดติดติด จานใหญ่ต้องไปแห้งอะไร
อร่อยครับ <coughs> กุ้งทะเล ตัวละสาม ขีดนะฮะโลละพันสองครับขอบคุณที่ติดตามชมSunitJo Travel Channel ครับ ร้านลุงหมึกป้าหลอดประจวบครับ อร่อยครับ